สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนทำสเต็ปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสเต็ปคอมโบหรือว่า สเต็ปหลบนะครับ เริ่มแรกที่สเต็ปหลบเลยนะครับก็แค่ปัดหน้าจอไปทางซ้ายหรือขวานะครับ ตัวละครเราก็จะทำการหลบการโจมตีเมื่อศัตรูโจมตีเข้ามานะ ซึ่งมีขั้นสูงกว่านี้นะครับ ก็คือ Perfect Vanish แต่ผมทำไม่เป็นนะครับ งั้นมาที่ Side Step กันก่อนเลยนะครับ Side Step เนี่ยคือเราจะต้องกดการ์ดหมัดหรือ blast ไปนะครับ จากนั้นก็จะปัดหน้าจอไปข้างหน้า แล้วก็ปัดไปข้างๆ จากนั้นก็กดการ์ดถัดไปนะครับ หรือเราจะปัดหน้าจอไปทางซ้ายหรือทางขวาอย่างเดียว แล้วค่อยกดการ์ดก็ได้นะครับ แต่ว่าผมปัดทั้งไปข้างหน้าแล้วก็ ปัดซ้ายกับขวาไปแล้วทำการต่อคอมโบนะครับ ก็มากันที่ charge step นะครับ ใช้ก็ต่อเมื่อเรากด blast ไปแล้วเท่านั้นนะครับ หากเสียงแหบก็ขออภัยนะครับ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ คือเรากด blast ไปแล้ว แล้วก็จะทำการ กดชาร์จไปภายในเวลาสั้นๆนะครับ คอมโบนี้ฝึกยากกว่า side step นะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ฝึก side step ไปก่อนนะครับ แล้วค่อยกดนะ แล้วก็หากว่าเรากด blast ไปเนี่ย มันสามารถต่อคอมโบได้นานนะครับ แบบทิ้งระยะนะแล้วค่อยต่อคอมโบได้นานนะครับ แต่หากเป็นหมัดนี่เราต้องรีบทำการต่อคอมโบโดยทันทีนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการสลับเปลี่ยนตัวแบบนี้นะครับ นะเราจะต้องรีบต่อคอมโบตามไปเลยนะครับ ไม่งั้นมันจะหลุดคอมโบทันทีและอีกฝ่ายอาจจะหลบได้นะครับ แล้วก็มาที่การรักษาระยะห่างนะครับ เราจะต้องพยายามไม่ให้ตัวละครเราอยู่ระยะที่เป็นระยะไกลเกินไปนะครับ เพื่อให้เราสามารถต่อคอมโบได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำการคอมโบแล้วเรากดช้าไปเนี่ย มันจะทำให้เราหลุดคอมโบและอีกฝ่ายหลบมันจะลำบากมากนะครับ ผมขอย้ำอีกทีหรือว่าอีกฝ่ายอาจจะกด Main Ability แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วในเมื่อผมบอกไปแล้วนะครับ ผมจะมาเล่นแบบไม่ได้อัดหน้าจอแบบเมื่อกี้ให้ดูนะครับ มันเป็นการอัดหน้าจอแบบ ถ่ายด้วยอีก กล้องเลยนะครับ ใช้กล้องถ่ายเลยนะ มันค่อนข้างจะ เล่นยากพอสมควรนะครับ เพราะงั้นผมมาเล่น แบบนี้แล้วกันนะครับ ใช้ World Wide Sense อัดนะ โดยที่ทีมนี้นะครับ จะเน้นให้โกคูแบ็กเป็นตัวทำ damage แล้วก็เป็นตัวรับ damage ด้วยนะครับ ซึ่งโกคูแบ็กเนี่ยเป็นตัวทำ damage หลักของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะพยายามกดการ์ดเขียวเพื่อ buff ให้เขาให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะงั้นผมเลยเอาตัว 2 ตัวนี้มานะครับ เป็น Yamcha กับ Dabura นะครับ มันจะช่วยให้เราสามารถสุ่มเจอการ์ดเขียวได้ ง่ายขึ้นนะครับ เพราะมันบวก การออกการ์ดเขียวต่อ 1 รอบตัวละ 1 ใบเลยนะ ซึ่งโกคูแบ็กเนี่ยเราจะไม่ยอมให้เขาตายได้เด็ดขาดนะครับ ถ้าเกิดว่าศัตรูจะใช้ท่าอะไรแรงๆ ไม่ว่าจะเป็น Special Move Ultimate หรือ เป็นพวก ท่าไม้ตายแบบ Rising Rush อะไรแบบนั้นนะครับ ถ้าเป็นท่าพวกนั้นเนี่ย ผมแนะนำให้เปลี่ยนตัวมารับนะครับ ถ้าเกิดว่า เรามั่นใจว่าโกคูแบ็กโดนท่านั้นแล้วมันจะตายจริงๆก็พยายามเปลี่ยนตัวมารับจะดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายยังไม่มีแบบ พวกคอมโบดูแรงๆอะไรมากไปนะครับ ผมแนะนำให้ยืนโกคูแบ็กไปเลยนะ ว่าจะเป็นตัวที่ทำได้ทั้ง damage แล้วฟื้นฟูเลือดได้ด้วยการ์ดเขียวเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากความสามารถของเขาเนี่ย ยิ่งการ์ดถูกทิ้งก็จะสามารถเพิ่มทั้งคีเพิ่มทั้งเลือดและหลังจบคอมโบก็เพิ่มเลือดได้อีกนะครับ เพราะงั้นจัดว่าเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างโกงมากพอสมควรเลยนะครับ แต่ผมไม่ค่อย จะแนะนำให้เอาไปโซโล่โอ้กึ่งๆแบบมันคือกึ่งๆโซโล่นะครับสำหรับใน PVP นะ เพราะว่าการเอาโกคูแบ็กไปเป็นตัวทำ damage คนเดียวเนี่ย เราอาจจะโดน Rising Rush สวนได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าคอมโบกับบอทเนี่ย คือเอาทีมนี้มาใช้กับบอทเนี่ยมันจะ ดีแบบใช้ได้คุ้มสุดนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเล่นกับคนก็ต้องฝึก การเปลี่ยนตัวแล้วก็ การหลบ Rising Rush ต่างๆนะครับ เพราะว่า ถ้าโดนเคาน์เตอร์ Rising Rush แล้วโกคูแบ็กตายเนี่ย เหมือนเราแพ้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นโกคูแบ็กเป็นตัวเดียวที่เราจะต้องรักษาไว้ได้นะครับ ไม่ว่าตัวในทีม2ตัวมันจะตายยังไง เราก็ต้องให้โกคูแบ็กเนี่ย ยืนอยู่ในสนามให้ได้นะครับ แล้วก็สังเกตจาก damage ที่ได้รับเอานะครับ ว่ามันได้รับ damage แค่นิดเดียวเลยก็เรียกได้นะครับ นี่นะฟรีเซอร์ Ultimate มาแล้วนะครับ เป็นฟรีเซอร์ Legendary นี่ finish ได้ด้วยนะครับ Legend Limited นะ โอเคนะ การ์ดเขียวเพื่อฟื้นเลือดไปนะครับ แล้วผมก็ได้การ์ดเขียวมาอีกก็ฟื้นเลือด Main Ability ก็รีการ์ด แล้วก็ทำการฟื้นเลือดได้นะครับ ส่วนเรื่องเทคนิคการต่อสู้นะครับ ในระหว่างสู้เนี่ยผมแนะนำให้ใช้พวก การ์ดต่างๆ เพื่อรีการ์ดไปนะครับ เป็นการรีพวกการ์ดที่ไม่ได้ติด Dragon Ball หรือว่ามี เป็นแถบสถานะพิเศษมานะครับ เช่น ฟื้นเลือดอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วในตอนนี้ฟรีเซอร์ก็ Special Move ไปแล้วนะครับ แต่โอ้โหผมหมัดไป แล้วบอด Rising Rush มาแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น Yamcha มารับ แล้วก็ลองเดาให้ถูกดูนะครับ แต่ผมว่า ไม่น่าถูกนะ เพราะว่าผมจำไม่ได้ สักเท่าไหร่เลยนะว่ามันทำอะไร โอ้โห โดน Rising Rush ไปนะครับ Yamcha แพ้ไปแล้วนะ และการที่เราเล่นทีมโกคูแบ็กแบบนี้นี่ไม่ใช่ว่าเราจะประมาทยื้อเกมไปเรื่อยๆจนเราชนะได้นะครับ มันควรจะพยายามจัดการศัตรูให้ได้ไวที่สุดอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่มัวแต่ stack ฟื้นเลือดแล้วก็ตีแบบ ออมมือยั้งมือไปนะครับ ถ้าจบได้ก็รีบจบเลยนะครับก่อนที่บอทหรือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะกด Rising Rush หรือใช้ Ultimate อะไรแรงๆจนโกคูแบ็กเราตายไปนะครับ ถ้าโกคูแบ็กเราตายยังไงก็เหมือนกับแพ้ไปอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ เทียบ damage แล้วจริงๆคือ damage โกคูแบ็กเนี่ยมากที่สุดแล้วก็รับเท้าได้ดีที่สุดก็จริงนะครับ แต่ Rising Rush ก็ไม่ใช่ว่าจะรอดนะครับ แล้วตอนนี้เจอกับโกฮังเด็กที่แพ้ทางโดนไปเต็มๆแรงมากนะครับ แต่ว่าบอทนี่มันยังไม่เอาถึงขั้นผมตายนะครับ แล้วผมกดเปลี่ยนตัวไปแล้วด้วยนะ เพราะฉะนั้นผมจะต้องพยายามกดการ์ดเพื่อขัดไม่ให้ โกคูแบ็กผมรีบเปลี่ยนตัวไปนะครับ แล้วได้การ์ดเขียวรัวๆเลย โอเคนะครับ การ์ดเขียวรีการ์ดเรื่อยๆไปนะครับ แล้วตอนนี้ผมเริ่มการ์ดหมดคีหมดครับคีหมดเรียบร้อยเปลี่ยนตัวไป แล้วจริงๆถ้ายืนโกคูแบ็กต่อนี่ยังหลบแล้วก็ตีอาจจะทำคอมโบได้นะครับ แล้วก็ใช้การ์ดเขียวของดาบูล่าฟื้นคีได้เยอะพอสมควรนะครับ กด Special Move ไม่ตายด้วยนะครับ เป็นอะไรที่บอกได้เลยว่า ถ้าไม่ใช่โกคูแบ็กนี่ทำ damage เบามากนะครับ ยังไงในคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีนะครับ